ก็ขอสวัสดี เพื่อนๆพี่ๆนะครับ ชาว YouTube ทุกท่านนะครับวันนี้ผมก็จะมา เทสนะครับมาเทสไกธรรมดานะครับตัวนี้เป็นไกธรรมดาที่นานๆจะมาทีนะครับผมก็เลย เอามา เทสให้ดูนะครับนานๆเนี่ยคือลูกค้าจะสั่งสักทีหนึ่งนะครับ ก็ ตัวนี้เป็นไกธรรมดานะครับท้ายจะเป็นท้ายทรงใหม่แล้วนะครับ ก็จะเรียกท้ายธรรมดาอะไรครับผมจะเปลี่ยนเรียกท้ายธรรมดานะครับส่วนท้ายรางอ่อนก็จะเป็นท้ายรางอ่อนนะครับ ผมจะทำตรงนี้นะครับท้ายธรรมดาแล้วนะครับ จะประมาณนี้ นะครับสำหรับตัวไกธรรมดานะครับ ตัวนี้ก็ประมาณ16ใบแดงนะครับ16ใบแดงผมขายอยู่ผมก็จะประมาณนี้นะครับปล่อยอยู่ประมาณนี้16ใบแดงนะครับมีลูกแถมให้นะครับ มีลูกแถมให้ครึ่งโลนะครับลูกแก้ว12มิลนะครับนี่ นะครับลูกแก้ว12มิลผมจะมีแถมให้นะครับครึ่งโลแล้วก็มีแก๊สแถมให้นะครับของใหม่1กระป๋องนะครับ ใครที่สนใจนะครับก็ สอบถามมาคุยกันได้นะครับทาง ID Line นะครับ PIYA นะครับ แล้วก็ขีดกลางนะครับ3000นะครับ 3000 นะครับ PIYA นะครับปิยะนะครับแล้วก็ขีดกลาง 3000 นะครับ ทรงนี้นะครับไกธรรมดาเราจะมาเทสพร้อมๆกันเลยปืนเพิ่งเสร็จนะครับอันนี้จะเป็นลูก12มิลนะครับ นี่นะครับ ตัวจะเป็นลูก12มิลลำ12มิลนะครับผมจะลอง เทสเสียงให้ดูก่อนเอาแบบเสียง เดี๋ยวผมจะยิง ขวด มีสเปรย์ยากันยุงอยู่นะครับเห็นปะโคนต้นมะม่วงผมจะซูมหน่อยนะครับเพราะว่ายิ่งซูมมันจะยิ่งฝ้า มันจะไม่ชัดนะครับ กล้องไม่ค่อยดีนะครับโทรศัพท์ตัวเก่านะครับโทรศัพท์รุ่นเก่านะครับ ยังจะเก่าๆหน่อยนะครับเราจะมีขวดน้ำอยู่ขวดนึงครับขวดน้ำเล็กจะตั้งอยู่ข้างๆกันเลยใสฝาดำๆครับตามสังเกตดีๆจะมองเห็นนะครับนั่นแหละเนี่ย ข้างๆกันจะมีขวดน้ำฝาดำๆตั้งอยู่นะครับ ผมจะซูมไม่เยอะนะครับเดี๋ยวแต่ตอนนี้ผมขอ เทสเสียงเปล่าๆก่อนนะครับ ซึ่งไม่ได้ใส่ลูกนะครับเทสเสียงเปล่าๆนะครับปืนสดเพิ่งจะเสร็จสดๆนะครับดู เพิ่งจะสดๆเพิ่งมันเสร็จเพิ่งจะเสร็จสดๆนะครับ ผมก็ยังไม่ได้เทสเหมือนกันมาเทสพร้อมกันนะครับ เสียงดังมากครับ ฉีดแก๊สประมาณ1ทียาวๆหรือ2ทีสั้นๆนะครับพอแล้วนะครับไม่ต้องฉีดเยอะนะครับ ฟังจากเสียงนะครับ แน่นสะท้านมากนะครับ สำหรับบ่อกุ้งบ่อปลานะครับท่านใดที่สนใจนะครับเอาไว้ไล่นกไล่หนูนะครับตามบ่อกุ้งบ่อปลานะครับไล่ ตัวไอเฮ่น้อยนะครับได้นะครับ ซึ่งเราจะไม่จำเป็นต้องไปทำลายมันก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาลองยิง ทิ้งก่อนหนึ่งลูกนะครับซึ่งยิงทิ้งก็คือยิงลูกมะพร้าวข้างๆนะครับผมมันจะมีลูกมะพร้าวเก่าอยู่ลูกหนึ่งนะครับ ฝังไปแล้วนะครับ ยิงทิ้งนะครับอันนี้คือ เทสลำกล้องนะครับ เทสลำกล้องนะครับที่ลูกมะพร้าวนะครับ ลูกมะพร้าวนี่ด็อกแดกเลยนะครับสังเกตนะครับจะมีลูกมะพร้าวอยู่นะครับผมจะ ซูมเข้าไปนิดนึงแต่ซูมแล้วมันภาพจะ ไม่ชัดนะครับ ลูกมะพร้าวนะครับเห็นไหมเห็นไหม เนี่ยครับหวังผลก็พอได้อยู่นะครับลูกมะพร้าว ไม่ใหญ่ลูกมะพร้าวน้ำหอมลูกเล็กๆนะครับลูกมะพร้าวน้ำหอมเล็กๆลูกมะพร้าวไม่ได้ใหญ่มากนะครับ ก็ประมาณหัวเราเนี่ยครับหัวคนเรา นี่ครับตรงๆเลยครับ ลูกมะพร้าวก็เด้งบึ้งบังบึ้งบังเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองยิงขวดน้ำเล็กข้างๆดูนะครับ ยิงขวดน้ำเล็กนะครับข้างๆดูนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ ดูนะครับขวดน้ำฝาดำนะครับที่มันอยู่ข้างๆกระป๋องสเปรย์เขียวครับสเปรย์ยากันยุง ปืนผมไม่ได้อันนี้นะครับผมยกพาดบ่าเลยนะครับผมไม่ได้พาดขอบตุ่มนะเนี่ยมันยังสั่นอยู่นะครับ ปืนผมยิงผมไม่ค่อยพลาดนะครับไม่ค่อยพลาดขอบไม่ค่อยพลาดอะไรเงี้ย ลูกออกไปโดนขวดนะครับ ออกไปโดนกระป๋องสเปรย์นะครับ เมื่อกี้ลูกมันเปียกน้ำด้วยแหละเมื่อกี้ลูกมันเปียกน้ำนะครับ มันตกลูกมันตกนะครับมันเปียกนะครับอ่ะเรามาดูกระป๋อง กับไอ้ขวดน้ำเล็กเลย เรียบร้อยครับขวดน้ำเล็กครับ เมื่อกี้ลูกมันเปียกนะมันชิงไปโดนกระป๋อง เดี๋ยวเราไปให้ดูนะครับว่าผลงานเป็นยังไงนะ ผมขอ กล้องมันจะสั่นๆนิดนึงนะครับ เดี๋ยวเรามาชมกัน ว่าที่ผมยิงไปน่ะ มันจะประมาณไหนนะครับ กระป๋องน้ำขวดน้ำเล็กนะครับมันจะมีขวดผม เป็นกระป๋องน้ำส้มนะครับนี่ครับผมใส่น้ำไม่เต็มนะผมใส่น้ำไม่เต็มนะครับกระป๋องน้ำเล็ก เข้านี่ นะครับ ใช่ป่าวะมดแดงโอ้โหมดแดงแดกขาครับ มดแดงแม่งแดกขานะครับโอ้โหหลังมดแดงครับโอ้โห นะครับหลังมดแดงครับ <laughs> นี่นะครับมันเข้านี่นะครับ มันก็ออกนี่นะครับ ส่วนกระป๋อง ยากันยุงกระป๋องยากันยุงนะครับดูนะครับ ผมไม่กล้าจับว่ะ มดแดงครับเพียบเลยครับหลังมดแดงครับ อ๋อถากครับมันถากไปครับ มันถากไปนะครับ มันแฟตไปนะแฟตไปโดนจริงๆแล้วผมเล็งนี่นะไม่รู้ว่ามันออกไปโดนนู่นได้ไงนะเพราะไม่ลูกมันเปียกมั้ง ลูกมันตกน้ำนะครับลูกมันตกเมื่อกี้ลูกมันตกแล้วผมก็เก็บมานะครับ แก้วมันร่วง แต่ผมเล็งนี่นะผมเล็งนี่ แต่ไม่รู้มันไปโดนกระป๋องนี้ได้ไงผมงง <laughs> นะครับ เดี๋ยวเรามาลองกันอีกสัก2 เม็ดนะครับที่ผม ตั้งใหม่เมื่อสักครู่ คราวนี้เอาแบบตั้งใจยิงนะเมื่อกี้มันไม่ได้ตั้งใจยิงนะครับเป็นกระป๋องเขียวไปโดนเอง มั่วไปโดนเองครับ เดี๋ยวเราผมขอซูมนะครับมันจะอาจจะ ไม่ชัดหน่อยนะครับ ซูมแล้วกัน มันจะไม่ชัดนิดนึงนะครับ นี่คือผมเทสให้แล้วนะครับ เจ้าของนะครับที่เห็นแล้วก็ มาคอมเมนต์ได้เลยนะครับผม เดี๋ยวผมจะยิง ฝาดำเลยนะครับบนฝาดำของกระป๋องยางยุงสีเขียวครับ โดนนะครับทีเดียว อันนี้ก็ขวดน้ำใสนะครับขวดน้ำเมื่อกี้สักครู่นะครับอันเล็กอะครับ มันจะมีขวดน้ำอยู่นะครับ นี่ครับ เต็มกราฟนะครับ โดนเต็มกราฟเลยนะครับเมื่อกี้ แม่นนะครับ ก็พอ เอาไว้ไล่ได้นะครับพอไว้ไล่ กระถิกกระแตพอเอาไว้ไล่ที่แบบเราพอทำมาหากินได้เราพอกินได้นะครับ ช่วงเย็นๆนะครับแดดร่มลมตกนะครับ ดูดิครับ มันตกมาตรงนี้ก็มดนะครับมดแดงครับดูดิครับเพียบนะครับไม่รู้มันเข้าตรงไหนนะครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับอ๋อลูกคาครับนี่ครับบนฝานะครับนี่ครับลูกแก้วกิ้งกองแกงกองแกงอยู่ในนะครับ แต่ไม่ไหวนะครับผมไม่จับนะผมขอไม่จับนะ รังมดแดงล้วนนะครับ นี่นะครับ มีนกเขาทำรังอยู่นี่นะครับ บ้านผมนกเยอะนะครับผมไม่เคยยิงมันสักที นี่นะครับอันนี้รู้สึกว่าแผลใหม่อยู่นี่นะครับ แผลใหม่รูล่างนะครับ เข้านี่นะครับนี่ฉีกไปเลยนะครับไปออกนี่นะครับ เห็นเปล่าครับนี่เข้านี่นะครับฉีกไปนี่เลยครับ แล้วก็มาออกนี่นะครับอันนี้ส่วนนี้แผลเก่านะครับ อันนี้แผลเก่านะครับเข้านี่นะครับ ออกนี่นะครับ นี่ครับ เย็นไปเลยนะครับ ใช้สำหรับยิงนกได้นะครับเพราะว่าลูกอย่างลูกแก้วเนี่ยผม ว่ามันแม่นกว่าลูก8 มิลนะครับ เมื่อกี้นกเขาไปไหนไม่รู้แถวนี้เขาชวาเยอะครับแถวบ้านผมนะครับ เพียบครับนกเอี้ยงเพียบเลยครับเขาชวาเพียบเขาชวามันจะเดินหากินดอกหญ้าครับเนี่ยครับตามเนี่ยครับ บ้านผมนะครับ มันจะเดินหากินดอกหญ้าตามนี้ครับมันจะ ค่อนข้างเยอะครับในช่วงแบบช่วงแดดออกแดดออกหน่อยครับ ต้นน้อยหนาล้มนะครับ ต้นน้อยหนาล้มแล้วครับ ผมต้องหาอะไรมาดามมาแล้วนะครับ มันเสือกมีลูกด้วยสิครับเห็นปะ ต้นแค่นิดเดียวนะครับต้นน้อยหนาว่าผมล้มครับ แต่ผมต้องหาอะไรมาดามมาแล้ว มีลูกเดี๋ยวไม่ได้กินนะครับ ต้นนิดเดียวมีลูกอะครับ นี่นะครับผม สำหรับ ไกธรรมดานะครับ ท่านใดที่ สั่งไว้นะครับก็ คอมเมนต์ได้นะครับผมเช็ค ความเสถียรให้เรียบร้อยนะครับเปียะทุกเม็ดนะครับผม ใช้ก็ใช้อย่างการด้านการกีฬานะครับผมขอฝากไปด้วยนะครับ มันเป็นสิ่งเทียมอาวุธนะครับ ซึ่งผมก็ ทำให้เพื่อนๆให้พี่ๆน้าๆอาๆเล่นคลิปแบบ ใช้ในสวนในไร่นะครับ ซึ่งเราไม่ได้เอาไปทำอันตรายใดๆนะครับ อย่าเอาไปทำอันตรายใดๆครับ เราก็โตๆแล้วครับเนาะ ก็ ทำอะไรเราก็รู้กันอยู่เนาะเรื่องกฎหมายนะครับ เราก็เอาไว้อยู่ในบ้านในสวนเรานะครับ ใช้ฝึกยิงกระป๋องยิง นกยิงหนูตัวละตัววันละตัวสองตัวนะครับไว้พอผัดพอแกงนะครับ ก็ คงไม่ผิดอะไรเนาะนะครับนี่เห็นปะนกเอี้ยงนะครับเพียบเลยครับอยู่ที่ เนี่ยอยู่ที่ยอดมะพร้าวนะครับเนี่ยผมยิงยอดมะพร้าวไอ้ลูกมะพร้าวระยะเนี่ยครับ ต้นนู้นนะต้นที่ยังนู่นนะครับต้นปลายนิ้วครับ ต้นปลายนิ้วมันจะ ประมาณ50 เมตรได้ครับประมาณ50 เมตรได้ ผมยิงลูกมะพร้าวนี่น้ำหยดเลยนะครับยิงอย่างสมมุติว่าเราเล็งลูกใดลูกหนึ่งอะครับ ยิงโดนนะครับโดนเฉยเลย ถ้าลมนิ่งๆหน่อยนะยิงโดนนะครับน้ำหยดเลยลูกอ่อนๆนะครับ ยิงโป๊ะเข้าไปน้ำหยดเลยครับ และส่วนมากลูกนั้นก็จะเหี่ยว <laughs> ลูกนั้นจะแกนไปเลยครับ ไม่โตนะครับน้ำมันหยดออกหมดนะครับ เนี่ยผมยังยิงเล่นๆนะครับในระยะ40 เมตร50 เมตรนะ มันไกลจากนี่เยอะนะอย่างของผมเนี่ยที่ผมยิงนะที่ผมยิงโคนต้น มะม่วงตรงนี้ประมาณ17 เมตรที่เต็มละเต็มไม่ถึง20นะประมาณ17 เมตรนะครับ แล้วนู่นต้นมะพร้าวต้นนู้นนะครับ มันไกลจากนี่ประมาณไกลนู่นนะครับต้นนู้นนะต้นปลายนิ้วนะครับ มันไกลจากกว่าตรงนี้ก็ครึ่งหนึ่งอะครึ่งข้อหนึ่งอะ นกเอี้ยงเพียบเลยครับเนี่ยที่ต้นมะม่วงต้นมะม่วงที่ต้นมะม่วงที่ต้นมะพร้าวนะครับ กล้องมันไม่ชัดนะครับถ้าผมซูมมันก็ไม่ชัดนะครับกล้องมันไม่ค่อยดีนะ ผมยิงก็โดนนะครับสำหรับลูก12 มิลนะครับลูกแก้วนะแต่ถ้าลูก8 มิลมันส่วนมากผมจะไม่ค่อยชอบเล่นนะครับมันเงียบ มันคมนะครับแต่มันผมว่ามันไม่ค่อย มันยิงได้ไม่ไกลอ่ะผมว่านะมันผมเลยไม่ค่อยชอบเล่นมันผมชอบเล่น12 มิลมากกว่าเพราะว่ามันยิงได้ไกลแล้วแม่นนะครับ มัน คือมันจับระยะได้เลยเนี่ยอย่างเห็นนะเนี่ยอย่างไก่ตัวนั้นนะครับ อย่างไก่ตัวนั้นนะเนี่ยอย่างไก่ตัวนั้นอ่ะ จากนี่ก็ระยะประมาณต้นมะม่วงจากที่ผมยิงโคนต้นมะม่วงนะ เนี่ยก็ระยะใกล้ๆกันนะครับเนี่ยระยะใกล้ๆกัน บอกเลยครับ <laughs> ยิงหัวนี่ยังไงก็โดนครับถ้ามันยืนนิ่งๆนะ ยังไงก็โดนนะครับ น่าอย่างนกเอี้ยงที่คู่กันอยู่อย่างนั้นนะครับน่านกเอี้ยงมันจะมีนกเอี้ยงอยู่คู่หนึ่งนะ น่าลองยิงสุ่มไปให้มันเรากะว่าให้ลูกมันย้อยนิดนึงอะครับ ผมว่าโดนนั่นอะ ผมว่าโดนนะถ้าเกิดคนที่เคยเล่นคนที่เคยอย่างสมมุติว่าเจ้าของปืนใช่ไหม อย่างเจ้าของปืนนะครับเขารู้อยู่แล้วว่าลูกปืนตัวเองว่าลูกมันจะย้อยประมาณไหน กะขึ้นหัวนิดนึงครับย้อยลงหัวนิดนึงก็โป๊ะเลยเนี่ย เพราะว่าระยะนี้ไม่ได้เผื่อย้อยนะครับระยะนี้เล็งตรงๆเลยนะครับเนี่ยอย่างโคนต้นมะม่วงที่ผมยิง ขวดน้ำอ่ะก็คือผมเล็งตรงๆเลยยิงโดนตรงๆเลยแต่ระยะนู้นอ่ะมันต้องเผื่อย้อยนิดนึงครับอย่างผมยิงลูกมะพร้าวอ่ะผมก็ยิงเผื่อย้อยนิดนึงแล้วมันก็เจาะโป๊ะเข้าเลยครับ น้ำหยดเลยครับ แต่ถ้าเรารู้ว่าปืนตัวเองย้อยประมาณไหนอ่ะเราจะรู้ครับ แต่มันก็จะแม่นเองครับมันจะปืนเราจะเข้าใจเองอะครับ ซึ่งเป็นศูนย์เปิดนะครับไม่มีศูนย์นะครับหัวท้ายไม่มีศูนย์เราเล็งในระยะแบบว่า เล็งในระยะในสายตาเราอะครับ ยิงง่ายนะครับไม่จำเป็นต้องมีศูนย์นะครับผมบอกไว้เลยไม่จำเป็นต้องมีศูนย์ นะครับ ความคมมันอยู่ที่สายตาเราเท่านั้นนะครับผมบอกไว้ได้แค่นี้แหละครับ ศูนย์เปิดเนี่ยครับแม่นกว่ามีศูนย์นี่ครับบอกให้ ก็ ผมก็ส่งงานแล้วนะครับผมสำหรับไกธรรมดานะครับ ท่านใดที่สนใจก็ทักมาสอบถามมาคุยกันได้นะครับทางไลน์นะ ID ผมนะครับ ผมจะตอบช้าบางทีผมตอบช้าเพราะว่าบางทีผมทำงานผมติดงานเงี้ยเพราะว่าผมทำงานประจำอยู่ผมก็รับบางทีผมก็มาตอบโทรศัพท์ไม่ได้บางทีผมมาเล่นไลน์ไม่ได้ผมพักทิ้งเบรกเงี้ยเบรก 10 โมงเบรกเที่ยงผมเบรก3 โมงผมเบรกอย่างเงี้ยครับ อะไรประมาณนี้แล้วผมก็จะเบรกแป๊บเดียวแป๊บเดียวอย่างตอนเที่ยงผมก็จะเบรกนานหน่อยอย่างเงี้ยครับแต่ผมก็มีกิจกรรมของผมที่ผมทำอยู่ตอนเที่ยงผมอาจจะตอบช้านิดนึงอะไรเงี้ยนะครับต้องขออภัย กันด้วยนะครับ ผมก็ขอฝากนะครับฝากไว้นะครับ สำหรับนี่ครับ10 ลูกแก้ว12 มิลนะครับ แก้ว12 มิลที่ผมจะแถมไปให้ก็คือมีอยู่ครึ่งโลนะครับถ้าจะซื้อเพิ่มก็ซื้อเพิ่มได้นะครับผม ซื้อเพิ่มได้เลยนะครับ ซื้อเพิ่มก็โลละ100 กว่าบาทครับผมขายอยู่100 กว่าบาทนะครับ ใครที่ขายถูกกว่านี้ก็ ไปซื้อคนนั้นนะครับไม่ว่ากันนะครับเพราะว่าผมเอามาผมก็เอามาแพงนะครับเพราะว่าลูก12 มิล มันก็แพงขึ้นแล้วนะครับ แต่มันจะที่ไหนมีถูกก็ซื้อที่นั่นนะครับเอาง่ายๆครับที่ไหนซื้อได้ถูกก็ซื้อที่นั่นเพราะว่ามัน12 มิลมันก็ใช้กันได้หมดนะครับลำ12 มิลนะครับผม12 มิลเป๊ะๆอยู่แล้วนะครับนี่ เป๊ะๆอยู่แล้วนะครับ12 มิลนะครับกรุ๊ปยัดเข้าไปได้เลยครับ แต่ระวังนะครับอย่าเล่นให้มันลำมันจนร้อนเกินไปนะครับไม่ค่อยไม่ดีนะเราเล่นสัก5 เมตร10 เมตรแล้วเราก็พักนะครับ5 เมตร10 เมตรเราก็พักนะครับพักจนกว่าลำจะเย็นนะครับ เราก็คือว่าอุณหภูมิในปืนมันจะ ได้ถ่ายเทด้วยนะครับ เราไม่ควรที่จะยิงนานอย่างสมมุติว่าเราจะเล่นยิงเล่นเนี่ยอย่างเรายิงนกตัวหนึ่งอ่ะนกมันคงไม่ได้มาถี่ถึงขนาด สับยิงสับยิงสับยิงประมาณนั้นนะ ผมว่านะ นกมันมันไม่ค่อยได้มันไม่ได้มาแบบถึงขนาดทีแบบสับยิงสับยิงอะไรประมาณนั้นนะ แต่เพราะว่าเรายิงโป้งหนึ่งมันก็จะไปแล้วโป้งหนึ่งเราจะไปหาที่อื่นแล้วเราต้องไปหาที่อื่นนะ ประมาณนั้นนะครับ ตัวนี้ไกธรรมดานะครับฝากไว้ด้วยนะครับไกธรรมดานะครับมันจะมีไกลัคกี้เฟรมอีกตัวนะครับ โอเคนะครับผมขอจบคลิปนะครับเพียงเท่านี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์นะครับกดติดตามให้ผมด้วยครับไม่จำไม่ต้องแชร์ก็ได้นะครับ <laughs> เพราะว่า มันเป็นสิ่งเทียมอาวุธนะครับผมก็ไม่อยากให้แชร์เยอะนะครับ ก็แค่คอมเมนต์ ดีๆในสิ่งที่มันดีนะครับ แล้วก็ อย่างพวกเนี้ย ผมต่อยขอพูดอีกนิดนึงก็คือว่า ปืนเนี่ยครับราคาพันกว่าบาทเนี่ยราคาพันกว่าบาทเนี่ย มันใช้ได้เป็นปีเลยนะครับ มันใช้ได้เป็นปีนะครับ เห็นมันเป็นอย่างเงี้ยนะครับเห็นเป็นอย่างเงี้ยมันใช้ได้เป็นปีนะครับมันไม่พังนะถ้าไม่หล่นไม่ตกแตกไม่อะไรเงี้ยครับ เราไม่พิงแล้วก็มันไปแตกนะครับ มันไม่พังนะครับ เพราะว่าอย่างลูกค้าที่ผมได้ลูกค้าที่ผมขายไปเนี่ย เขาก็ใช้เป็นปีนะครับอย่างน้อยก็ อย่างนี้เนาะก็5 เดือนนะครับไกพัง 5-6 เดือนนะครับไกพังหรือว่าปีหนึ่งบางคนยังไม่พังเลยครับ ก็ มานี้เนี่ยครับนี่นกเขานะครับเนี่ย นี่นะครับนกเขามาอีกตัวครับเนี่ยครับต้นขนุนเนี่ยครับ นกเขา บินป๊อดใหม่เลย แล้วต้นมะพร้าวต้นนี้ก็มี2ตัวนะครับเนี่ยมะพร้าวบ้านผมเนี่ยมะพร้าวบ้านผมเนี่ยครับเนี่ยอยู่ตรงเนี้ยครับตรงนี้ก็มี2ตัวนะครับเขาชวาครับจะเอาลูกไปเลี้ยงก็ได้เลยเนี่ยครับเนี่ย รอมันออกลูกก็เอาไปเลี้ยงได้เลย เพียบครับนกเขาชวาแต่ผมไม่เคยยิงมันสักทีนะ ก็โอเคนะครับขอจบ รีวิวนะครับเพียงเท่านี้นะครับโอเคสวัสดีครับ